ศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา จังหวัดสงขลา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สามเก้าทับเก้า หมู่สอง ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ในบริเวณโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา ดำเนินงานภายใต้โครงการ ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต เด็กและเยาวชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และบุคคลออทิสติกสู่การมีงานทำโดยมูลนิธิคุณพุ่มได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วิสัยทัศน์ เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมการมีงานทำสำหรับบุคคลออทิสติกและบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาจังหวัดสงขลา มีงานทำภายใต้ความร่วมมือของภาคีเครือข่าย พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีทักษะด้านการประกอบอาชีพ สอง ศูนย์การเรียนรู้ โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา จังหวัดสงขลา ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านอาชีพ สาม บูรณาการภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้บุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษมีงานทำ เป้าประสงค์ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา จังหวัดสงขลา มีภาคีเครือข่ายด้านการจัดหางานให้กับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สอง ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา จังหวัดสงขลา มีสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาอาชีพบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ คณะกรรมการบริหารศูนย์การเรียนรู้ ผู้อำนวยการเรวดีเสนชู ประธานกรรมการ ผู้อำนวยการสุรัตน์บุญยฤทธิ์ รองประธานกรรมการ และคณะกรรมการประกอบด้วยภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ อีกจำนวน สิบสี่ ท่าน ขั้นตอนการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ โดยเริ่มจากสำรวจเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ แบ่งเป็นกลุ่มที่จบการศึกษาแล้ว และกลุ่มที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่หก สำหรับกลุ่มที่จบการศึกษาแล้ว ทางโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา จะทำการสำรวจข้อมูล จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และแฟ้มประวัตินักเรียนเก่าในโรงเรียน จากนั้นประสานงานกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด เพื่อสำรวจข้อมูลสถานประกอบการที่ต้องการจ้างงาน และจัดเตรียมการฝึกทักษะในการประกอบอาชีพ เมื่อได้รับข้อมูลแล้ว จึงประสานกับผู้ปกครองดำเนินการจับคู่กับ Job Coach เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การทำงาน จากนั้นจึงติดต่อสถานประกอบการ เพื่อสมัครงานและติดตามการทำงาน จนนักเรียนสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขของสถานประกอบการ ส่วนกลุ่มที่ยังอยู่ในระบบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ทางศูนย์การเรียนรู้ได้ดำเนินการประสานงานกับผู้ปกครอง จัดทำแผนเปลี่ยนผ่านเฉพาะบุคคล เพื่อสำรวจความต้องการประกอบอาชีพของนักเรียนแต่ละบุคคล จากนั้นจึงจับคู่กับ Job Coach และฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนที่ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพในโรงเรียน และวิทยาลัยเทคนิคสงขลา ซึ่งโรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อนักเรียนเข้าสู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ศูนย์การเรียนรู้จะดำเนินการประสานงานกับสำนักงานจัดหางานจังหวัด และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เพื่อสำรวจความต้องการการจ้างงาน และติดต่อสถานประกอบการเพื่อเข้าสู่การทำงาน และติดตามดูแลจนกว่านักเรียนจะสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขของสถานประกอบการ ภารกิจของศูนย์การเรียนรู้ดำเนินงานภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ของโครงการ สี่ ยุทธศาสตร์ ได้แก่ หนึ่ง จัดตั้งหน่วยบริการและให้ความช่วยเหลือบุคคลออทิสติก ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับบุคคลออทิสติก สอง จัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพที่มุ่งสู่การมีงานทำ สาม การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลออทิสติก สี่ การพัฒนาศูนย์เครือข่ายส่วนภูมิภาค ภารกิจหลักของศูนย์การเรียนรู้ คือยุทธศาสตร์ที่สอง การจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ มีสองกิจกรรมคือ หนึ่ง การพัฒนาห้องฝึกทักษะชีวิต สอง ส่งเสริม พัฒนา และจัดหาสื่อการเรียนรู้และนวัตกรรม ยุทธศาสตร์ที่สาม การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีสองกิจกรรมคือ หนึ่ง การศึกษาดูงาน การจัดการศึกษาเพื่อเข้าระบบการทำงาน สอง การวิจัยเก็บข้อมูล ทำเอกสารเผยแพร่จัดพิมพ์ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาตามยุทธศาสตร์ที่สองและยุทธศาสตร์ที่สามมีดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่สอง การจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ การจัดตั้งสถานที่ดำเนินงาน สำนักงานศูนย์การเรียนรู้ ทางโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา กำลังดำเนินการปรับปรุงและก่อสร้างอาคารศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ ซึ่งภายในบริเวณอาคารจะประกอบไปด้วย สำนักงานศูนย์การเรียนรู้ ห้องฝึกทักษะชีวิต และห้องฝึกทักษะอาชีพ จะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ได้ใช้ห้องสำนักงานชั่วคราว อาคารศรีสงขลา ดำเนินการไปจนกว่าอาคารจะแล้วเสร็จ โดยทางศูนย์การเรียนรู้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่สอง ดังนี้ หนึ่ง จัดซื้อครุภัณฑ์และวัสดุอุปกรณ์สำนักงานศูนย์การเรียนรู้ สอง จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสื่อการสอนที่จำเป็นต้องใช้ในการฝึกทักษะอาชีพ สาม จัดกิจกรรมค่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้พ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้ด้านกฎหมายและสิทธิของคนพิการ สอง สำรวจความต้องการมีงานทำของกลุ่มเป้าหมาย สาม วางแผนจัดหางานและจับคู่จ็อบโค้ช โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ปกครองและนักเรียนที่จบการศึกษาแล้วจำนวน ยี่สิบ ครอบครัว และมีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบสี่ ครอบครัว สอง ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลคนพิการได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิของคนพิการและกฎหมายของคนพิการ สาม ได้ข้อมูลความต้องการตามการประกอบอาชีพ โดยแบ่งอาชีพออกเป็น สาม กลุ่มอาชีพดังนี้ หนึ่ง อาชีพอิสระจำนวน สิบห้า คน แบ่งออกเป็นอาชีพเกษตรกรรม การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงหมู อาชีพค้าขาย และอาชีพรับจ้างทั่วไป สอง อาชีพลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐ จำนวน เจ็ด คน และ สาม อาชีพลูกจ้างในสถานประกอบการจำนวน สอง คน ผลข้อที่สี่ จับคู่จ็อบโค้ชเพื่อดูแลด้านการมีงานทำ และ ห้า ความพึงพอใจของผู้ปกครองอยู่ในระดับดีมาก การดำเนินงานต่อยอดจากการจัดกิจกรรม หนึ่ง Job Coach รวบรวมข้อมูลและประสานงานกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการจัดหางานตามความต้องการของแต่ละบุคคล สอง ดำเนินการฝึกทักษะและประสบการณ์ให้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อฟื้นฟูและทดลองการทำงานในโรงเรียน จำนวน สาม ราย ได้แก่ การฝึกทักษะอาชีพงานบริการร้านอาหาร สอง ราย และงานปลูกผักไฮโดรโปนิก หนึ่ง ราย ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ณปัจจุบัน สาม ดำเนินการจัดซื้อสื่อและวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพขายไอศกรีม ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่แจ้งไว้ สอง ราย โดยทางศูนย์การเรียนรู้ได้จัดอบรมและฝึกวิธีการทำ พร้อมทั้งซื้อวัสดุอุปกรณ์มอบให้กับผู้ปกครอง โดยทำสัญญายืมปีต่อปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนอกเหนือจากนี้จะอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดหางานให้กับกลุ่มเป้าหมายอาชีพอื่นๆ ความก้าวหน้าในการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนที่จบการศึกษาแล้วมีงานทำจำนวน สิบสอง คน สอง นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบหก คน ได้จับคู่จ็อบโค้ชและฝึกประสบการณ์เตรียมความพร้อมสู่การมีงานทำ สาม นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ได้รับการเตรียมความพร้อมสู่การมีงานทำ ตามกระบวนการแผนเปลี่ยนผ่านเฉพาะบุคคล
ก็ขอบคุณ โครงการดีๆของคุณมูลนิธิคุณพุ่ม ที่ให้ลูกของแม่ได้มีงานทำและก็ขอบคุณทางโรงเรียนสงขลาแต่ว่าไม่เคยทอดทิ้งลูกของแม่เนาะได้ติดตามอยู่ตลอดว่าลูกของแม่มีงานทำหรือไม่เนาะ ก็แม่นี่ขอบคุณขอบคุณจริงๆ
คุณแม่น้องทิพย์นะคะ จากการที่ไปได้อบรมเข้าค่ายเมื่อวัน อ่าเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนที่ว่า โควิด ใหม่ๆ แล้วก็ไปดูฮานที่อ่า คลองหอยโข่งแล้วก็ดู การทำไอศกรีมการเลี้ยงปลาฮานต่างๆ แล้วก็ต่อยอดมาถึงตอน คุณแม่ลงชื่อว่าขอถังไอติมไปให้ลูกทำขายต่อยอด ที่บ้าน แล้วก็ไปได้ไปเรียนรู้ เรื่องทำไอติม แล้วก็ได้มาทำที่โรงเรียน แล้วก็ได้ เครื่องมือไปทำที่บ้าน ก็ขอบคุณมูลนิธิคุณพุ่มนะคะ ที่ได้โอกาสลูกกับแม่ได้ทำงาน ได้มีอาชีพ ที่มั่นคงและ พอเพียงที่จะพา ลูก เดินหน้าต่อไปเป็นหลัก ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องบูมค่ะ วันนี้ก็ รู้สึกประทับใจนะที่ทางโรงเรียนต่อยอดให้ แล้วก็ ได้ไปศึกษาดูงาน แล้วก็หาอาชีพให้ลูกเราทำก็วันนั้นลงชื่อไปว่าเอออยากให้ลูกมีรายได้ เพราะว่าลูกเรา เป็นเด็กพิเศษ คงจะไม่สามารถไปทำงานร่วมกับเพื่อนได้ แต่ว่ามีโครงการนี้มาคือโครงการของคุณพุ่มได้มอบเอ่อเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ทั้งถัง นี้ให้ไปที่บ้านนะมีมะพร้าวก็คือจะลดต้นทุนลงได้บ้างบางส่วนอาหารตามสั่งมั่งบูมเขาก็ช่วยส่งได้ ว่าจะไปต่อยอดเพื่อจะให้ลูกของเรา ได้ อาชีพเสริม คือได้เลี้ยงชีพของตัวเอง ได้ในวันข้างหน้า แม่ก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาที่เป็นสะพานให้เราได้ไปต่อยอด แล้วก็ขอบคุณทางโครงการ แล้วก็มูลนิธิทุกภาคส่วนที่ช่วยขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาวันนี้ มีสินค้ามานำเสนอภายใต้โครงการโอท็อปจูเนียร์คือไอติมลอยจัง สงขลาพัฒนาปัญญาตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชนที่มีการเพาะปลูกมะพร้าวและตาลโตนดเป็นจำนวนมากเป็นผลผลิตที่ได้จากการเกษตรเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนและท้องถิ่นของเรา
โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาได้จัดทำโครงการไอศกรีมเพื่อเสริมสร้างด้านทักษะอาชีพให้กับนักเรียนนำวัตถุดิบจากมะพร้าวอ่อนและเชื้อตาลที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพของผู้บริโภคที่มีคุณค่าทางอาหารผลิตจากวัตถุดิบที่สดใหม่และสะอาดราคาไม่แพงที่สำคัญ
ร้อยจัง
เราจะพาไปดูวิธีการทำไอติมร้อยจังไปชมกันเลยค่ะ
ไอติมของเราผลิตจากวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันมีรสชาติอร่อยและกลิ่นหอมน่าชวนกินค่ะโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาแนะนำชุมชนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ได้ความรู้พรทำไอศครีมมะพร้าวและจากตาลเพื่อสร้างรายได้อาชีพและสร้างรายได้ให้กับนักเรียน
ก็ก็ดีใจนะที่มีโครงการนี้เกิดขึ้น ก็ประทับใจทางโรงเรียนคือลูกลูกหลานเราจบไปแล้ว ก็ยังทางโรงเรียนก็ยังเออติดตามดูให้มีรายได้ให้ให้ลูกเราอยู่ในสังคมได้ อ่านั่นแหละค่ะ ก็คือประทับใจค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ทางโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา
ร้านหอมไอติมกะลอยแวะมาชิมไอติมหนูกันนะคะขอบคุณค่ะ